สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนเขตบริหารพิเศษฮ่องกงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
วันนี้เวลา สี่นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน เที่ยวบินพิเศษ เสด็จพระราชดำเนินเยือนเขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนมีคณะรัฐมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ทั้งทหาร ตำรวจ พลเรือน แม่บ้านเหล่าทัพ แม่บ้านตำรวจ ผู้แทนสภากาชาดไทย ผู้แทนโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า และผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ต่อมาเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกง เขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เวลาที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกง เร็วกว่าที่กรุงเทพมหานครหนึ่งชั่วโมง นายเบนจามินสุการจนัตที อุปทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งนายจตุรนต์ชัยคำ กงสุลใหญ่ณเมืองฮ่องกง พันเอกศิวัฒน์รัตนอนันต์ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก และรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง นาวาอากาศเอกชนาวีกลิ่นมาลี ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ และทำหน้าที่รองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง นายไซลิแจ่งเวงเชิงผู้ช่วยผู้บริหารสูงสุดเขตบริหารพิเศษฮ่องกงนายจูซิวเฟิงรองผู้อำนวยการสำนักงานกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำเขตบริหารพิเศษฮ่องกงเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถารด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้วสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงนำข้าราชการและนักเรียนในร้อยโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าทัศนศึกษาพิพิธภัณฑ์และสถานที่ต่างๆในเขตบริหารพิเศษฮ่องกงได้แก่พิพิธภัณฑ์การป้องกันชายฝั่งฮ่องกงองค์การเงินตราฮ่องกงและพิพิธภัณฑ์พระราชวังฮ่องกง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเขตบริหารพิเศษฮ่องกงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
องคมนตรีติดตามโครงการด้านการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการน้ำของโครงการเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกโดยเป็นโครงการอ่างเก็บน้ำอเนกประสงค์ขนาดใหญ่เป็นแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคแก่ประชาชน สี่พันสามร้อยห้าสิบ ครัวเรือนในเขตพื้นที่อำเภอวัดโบสถ์อำเภอเมืองพิษณุโลกตลอดจนช่วยบรรเทาอุทกภัยสนับสนุนการใช้น้ำภาคอุตสาหกรรมและยังช่วยเพิ่มผลผลิตการเกษตรในพื้นที่ชลประทานแควน้อยช่วยเสริมระบบชลประทานในลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนบนประมาณ สองแสนห้าหมื่น ไร่ตลอดจนเป็นแหล่งเผยแพร่เรียนรู้โครงการชลประทานตามแนวพระราชดำริ และยังสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยอีกด้วย ในช่วงบ่ายที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดองคมนตรีประชุมติดตามความก้าวหน้าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดพิษณุโลกซึ่งมีทั้งหมด ห้าสิบสอง โครงการในจำนวนนี้มีสองโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริประกอบด้วยโครงการฝายกั้นลำน้ำภาคพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตระการที่ทรงรับไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันอยู่ระหว่างเสนอกรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพื่อขออนุญาตใช้พื้นที่ เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จจะสามารถช่วยเหลือพื้นที่การเกษตร ห้าร้อยห้าสิบ ไร่ และส่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคแก่ราษฎร สองร้อย ครัวเรือนและโครงการระบบประปาบ้านโคกผักหวานพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลชาติตระการที่ทรงรับไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ระหว่างดำเนินการโดยมีพื้นที่การเกษตรที่คาดว่าจะได้รับประโยชน์ประมาณ แปดร้อย ไร่จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ครัวเรือน
องคมนตรีตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปติดตามผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาที่มีการดำเนินงานด้านการพัฒนาท้องถิ่นในพื้นที่บริการได้แก่กรุงเทพมหานครเขตฝั่งธนบุรีจังหวัดสมุทรสาครและอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีรวมห้าร้อยสิบเอ็ดโครงการในพื้นที่แปดร้อยสามสิบสี่หมู่บ้านชุมชนและอีกสี่ร้อยเก้าสิบสามโรงเรียนพร้อมกับรับฟังการบริหารจัดการของแต่ละคณะเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยและรับฟังการนำเสนอผลงานของนักศึกษาที่ได้ใช้กระบวนการวิศวกรสังคมเพื่อพัฒนา Soft Skills พร้อมทั้งพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษาของมหาวิทยาลัยในการจัดกิจกรรมนักศึกษาให้สอดคล้องกับโครงการต่างๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับศักยภาพนักศึกษา ในช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะลงพื้นที่ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันเขตตลิ่งชันโดยมีโครงการพัฒนาท้องถิ่นที่มหาวิทยาลัยดำเนินการอาทิการพัฒนาผลิตภัณฑ์เสริมรายได้และส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนการเสริมหนุนเศรษฐกิจ บี ซี จี จากมะพร้าวน้ำหอมสินค้าที่เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดสมุทรสาครการบูรณาการศาสตร์ดนตรีเรียนร้องเล่นเข้าจังหวะเพื่อเสริมสร้างสุขภาวะผู้สูงวัยการจัดการขยะชุมชนเพื่อสังคมคาร์บอนต่ำลดโลกร้อนและการยกระดับการเรียนรู้ในโรงเรียนด้านการอ่านการเขียนและการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณปิยณีเทียมอัมพรดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ